นมัสการครับปู
นมัสการครับปู
อ้าวเจริญบุญเจริญธรรมเป็นจังไดหมันบ่
ก็อยากสีมานอยู่ปู
อยากมันอยู่ผู้มันก็มันอยู่บ่
ปูมานกับมานอยู่
โอ
ขาอ่อน
้
บอกอะไรคำเดียวว่าขาอ่อนครับปู
ขาอ่อน โอ้ยจะอ่อนบอนเหรอปูไปตัดฮอดหญ้าพุ่นบัด บ่มีผู้ตัดให้ดอกลูกหลานเอ้ยคันเฮาบ่เฮ็ดเอาบ่ทำเอามันบ่ได้ดอก
ครับ
เป็นได้งวดเบิ่งหั่นข้าวเป็นจังได
โอ้ ก็ไปนักทางอื่นเนอะปู ลืมเรียกปูที่อยู่นี่
โอ้วิ่งนี่ ผิดแต่สามเนาะ
ครับ
หัวขึ้นหัวลงอีหลีตัวนี้ เป็นใดมีแนวทางว่าจังใดบัดนี้
ก็สิมาขอไม่งวดวันที่16นี่แหล้ว
โอ้ไก่ปูตั้งหลักก็ในกระบ่เนาะ
บ่ให้ตั้งดอกสิซื้อรถนี่กลับไปนี่สิซื้อรถที่อยู่นี่
ตาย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 
โอ้ยเลขตัวงามๆกับบ่ออกนะปูมาออก42เลขก็ได้ออกตัวบ่งามมาเนี่ยโอ้โอ้โอ้
มันคนละจิต เฮาว่างามมันก็บ่ออกงาม
กระปูบอกนอกเบิ่งหนึงเลย
2 3 6
เก็บแตกสามตัวตัวนั้น
สามตัวเกือบเข้า
เหยียบเข่า คันว่าซีสั้นจะเลยก็สิไข่ก็สิได้ถือโต๊ดอยู่เด้นี่เนาะ
แมน
อันนี้ประขึ้นแต้มเดียว
ครับไปขึ้นปืนบ่ถึกโตนะปูเนาะ
โอ้ยจะเป็นบ้าเขียนเนาะลูกเต้าเล่าหลานก็ได้เนาะเอาตายตายตายแต้มเดียวตัวลูกหลานนี่เนาะ
ครับ
ครับ
2 4บ่ เอาวัดนี้ก็มาแล้วบัดนั่งคิดนั่งอ่าน เอา นั่งออกปุ๊บได้ปั๊บ
เอาเดี๋ยวให้เพิ่นเขียนก่อน
เอาลอก
มาเขียนโตใหญ่ๆให้ FC เห็น เบิ่งดีเอเก้าไปก่อน มาสัมภาษณ์เบิ่งนึงปูบอกกันบ่ออกงวดนี้บ่กินเข่าว่าซั่น บ่สันเข่า
ว่าสันเข่าแล้วมัน
บ่สันเข้า
ฮะ
แต่ว่ามันเข่าอยู่ได้ล่ะ แต่ว่าลูกหลานสิได้บ่
บ่สันเข่าเดือนนึงว่าซั่นปูว่า โอ้แสดงว่าภูมิวัดภูมิว่าเทวดาเห็นว่า ห่วยแม่นบ่สิบ่ให้ปูสันเข่าเลยให้เข่า2442หมด แม่น
ย่างละแต้มเนาะ ย่างละแต้ม2 3 6 2 4 7เบ้อบ้านเมืองเอ้ยบ้านเมืองซอยกัน
ขั้นเป็นตึกซีสั้นนี่ โป๊ะเชะเลยปู ดันเป็นตึกสามสั้น
ปูก็ยังบอกอยู่หัวขึ้นหัวลงมันติแต้มเดียวซื้อขึ้นซื้อลงเอานิสัยเป็นจังซั่นยามใดยามนั่นล่ะ เอามื้อนี้ปู่ก็สิให้โชค ให้เยก ลูกหลานมา ก็สิให้ตัว ติดตาม หัวหน้าใหญ่ไปใส่คือส่งเม็ดแท้หัวหน้าใหญ่นี่
หัวหน้าใหญ่ปากเป็นกลางครับเรียกว่าถือปากเป็นกลางไปหาใบเป้าไปย่างเมียมาแรง
เตี้ย หาใบเป้าเอามันพอมีอยู่ตัวใบเป้า
มีบ่ปู ใบเป้าใบนาพ่อหาได้บ่
โอ้ยมันก็สิยากอยู่แล้วอยู่วัดเท่านี่มีตั้งแต่สมุนไพรแนวอื่น เห็นอยู่ไสบ่ใบเป้าก็ได้ อันยามเฮาสิบ่เอามันบัดเห็นอยู่ดอก คันยามเฮาสิเอามันบ่มี
แข้งก้อนไก่บักม่วง
สันตัว
มาทายอยู่แต่ว่าหังบ่ได้ซื้อ
โอ้ยลูกหลานก็ไปเว้าแต่แนวอื่นเนาะ
แข้งค้อนไก่บักม่วงนะ
บ่ความปูเนาะ คันฟังความปูนี่โธ่ ปูบ่ได้เป็นอีหยังดอกปูเป็นพญาแห้งตัว <laughs> ปูพญาแห้ง
คือวางซั่น คือเห็นสั่นว่าอาบน้ำจักเกียบ่ปู
ฮะ
พญาแห้งแนวไหนเด่น
พญาแห้งหัวมันแห้งแนวนั้น
แห้งแนวไหนซั่น
โอ้ยเขาพญานาคเขาพญาแห้งตัวบัด
โอ้ โอ้ยยังว่า
เขาพญานาคเขาพญาแห้งตัวบัด
เดี๋ยวได้บัดนี้สิให้ปู่อธิบายให้ฟัง
ใส่ละเลขไม่ปูน่ะ
นี่เด้
เอาตัวเก่าออกเนาะเอา
ใส่ละ เอาเจ้าเอาน้อยมาให้ปูอธิบายให้ฟัง เอ้าเรียกว่านี่คือเป็นตาฮักแท้ คือปู
เป็นตาฮักตัว
เรียกว่านี่คือเป็นตาฮักแต่มีเท่านี้นึงบ่ได้นี่
โอ้ย
โอ้ยคันมีหน่อยตัวปานนี้แม่นเพชรปูเพชรลงไฟมาเนาะบาดนี่
โอ้ย โอ้ยแม่นแทบ บ่พาแรงมันเปี้ยงเลยเฮา
แม่นบ่
โป๊ะบาทเดียวโลด
เอาเขียนให้สามตัวแตกตึงเลย
อย่าคือปูบัดนี้เอาวังหันปูก็ยังว่าแล้ว
โอ้โธ่
บัดนี้ปูตั้งจิตตั้งใจแล้วสร้างอย่างเดียวบ้านลูกหลานเฮา
สั่งปูสั่ง
สร้างอย่างเดียวบ่ได้สร้างอย่างเดียว ลักษณะของดอกไม้สวรรค์เฮานี่ ปูภาวนาคักแล้ว ปูภาวนาคักแล้ว สงสัยแนวไหนถามมา
สงสัยเหรอปู่
บ่สงสัยแนวใดดอกปู
ที่ไปที่มาของบุญเฮาเป็นจังได
มาได้เร็วแท้เลขสามตัวไหม คือได้เร็วแท้เลขสามตัวน่ะ
ว้าย ปูว่านี่ มันออกปุ๊บปูให้ปั๊บโลดแต่ใด
อืม
จะได้หรือบ่ได้ก็แล้วแต่บุญของเฮาลูกหลาน คือว่า ห่วยมานั่งรุ่นเราก็ได้นะฮะทั้งเทีย จุดธูปจุดเทียนนะปู่ย่าเอ้ยหูทิพตาทิพด้วยว่าสันคืดพ่อเขียนเอาเลยปู่น่ะ
ครับ
เดี๋ยวว่านึง
คาดสิได้ก็บ่ยากกันบ่บัว
ว่าคืดพ่อเขียนเอาโลด
ตั ดหญ้าอยู่หั่นก็ได้เลยเนาะ
ตัดหญ้าได้โลด แต่ว่าสิได้บ่บัดบุญเฮา เนี่ย มันออกวันที่ใดเหรอวันที่16เตี่ย
16 พฤษภาคม
นี่ 16โอ้เลขสวยตัวนี้งามปานยัง เทวดาบ่กันแกล้งอีกละมึงโลดบานนี่เนาะ
ครับ
ครับ
เอาเม็ดเดียว
ครับ
2 เม็ด
บนนี่743
บนนี่743
กับ753บ่ปู่
แมน
อืม
ตัว743
ครับ
เน้น753
อืม
3773สองคู่นี่
ครับ
มั่นใจ ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เอาแต้มไว้คือเก่าละ
ครับ
มันนิสัยมันจะเป็นขึ้นแต้มลงแต้มเอาไว้คือเก่า มันมาแบบนี้
ตัวยั่งเป็น7กับ3มันมาปูเดี๋ยวเบิ่งหั่น
ฮะ
ตัวที่มันยั่งเป็น7กับ3เนาะ
เก็บกับ3
ตัวยั่งอยู่หั่นตัวขึ้นตัวลงนั่นเป็น4 4กับ 5ครับ
ตัวขึ้นตัวลงกันไว้ให้ นี่ก็กันไว้ให้ อันนี้กันไว้ให้ แต่ว่า มันควรจะมาตัวไหนปูสองตัวนี่สวยเนี่ย6ประตูล่างมีเท่านี้ มันสิไม่บ่10โคโลนี่ เขาว่าบ่ออกใส่กัน เขาว่าดิ
ครับ
แต่ว่าปู่จะว่า
แต่ว่าลูกหลานเอาแยกออก
ครับ
แต่ว่ามันมาจังซี่ มาจังซี่
เลขลางปูให้มาแค่3หางหนึ่ง ถูกต้องปะ
ฮะ
เลขลางปูให้มา3หางดินี่
แมน3หางเด่น70
ครับ
แต่ว่าในตำรามันมา เก้ามันมา0110
ครับ
ในตำราเด่นมันมามันเลี่ยงมาเลี่ยงมาเลี่ยงมา อัน0ฮอด9นี่นะ0ฮอด9เนี่ย พยายามบ่ให้ลูกหลาน จนนะ แต่ว่าก็จนใจเด้อล่ะปู่ก็ได้เนาะ
อืม
บ่มีเปลี่ยนแปลง
เลขล่างนี่
เนี่ยบ่มีเปลี่ยนแปลง โค้งสุดท้ายก็สร้างบ่โค้งสุดท้ายก็สร้าง
ครับ
แล้วแต่ลูกหลานสิมา มาแบบว่ายังคือเก่าบ่เลข แต่ว่าปู่ให้ไปเลยคือบ่สับสนบ่ต้องสับสน เอาจังสั้นตัว
เอาสิล่ะปู่
แต่ว่ามามื้อนี้มันคำหลายมันส่งบ่เห่า
อืม
ข่าวจังไดเดี๋ยวนี้ยังซ้ำเลขอยู่บ่เศร้าอยู่เดี๋ยวนี้ที่
ซ้ำเลข บอกปู่บอกแล้ว24นี่คือบ่เอา
มะนาว
จะว่ากันยังว่าแกงค่อนขามบักม่วงก็ยังว่า
60เนี่ยปู่บอกว่า60เนี่ย
ครับ
เนี่ย60ล่างเนี่ยหัวขึ้นหัวลงเนี่ย60เนี่ยเอาหัวตัวเดียวกันหัวขึ้นหัวลง
ครับ
เอาหัวขึ้นหัวลงปู่ก็บอกได้ได้แล้วเอาหัวขึ้นหัวลงได้ได ก็ใช้เขียนหลายตัวก็นี่ก็ปัญญาธรรมมี เนี่ยก็วงกลมไม่พร้อมเรียบร้อยนี่อันนี้เขาบ่ขายเราเนี่ยอันผีบ้าเนี่ย เขาบ่ขาย60เนี่ยปู่บอกแล้ว60เอาหัวขึ้นหัวลง ก็บอกแล้วเดี๋ยว
ให้ว่าขันมาวิเคราะห์กันแล้วนี่ปู่ก็เว้าอีหลีละมื้อนั้นให้ว่าถือทั้งหมดทั้งล่างจน
ว่าสไตล์ของปู่ปู่ก็บอกอยู่แล้ว
ครับ
ปู่ก็บอกอยู่แล้ว 2 2 2 3 4 2 6 2 3 6
อืม
ปู่ก็บอกแล้วมันก็เข่าอยู่ผิดแต้มเดียวแต่ว่าล่างเนี่ยปู่ยังบอกว่า9กับ6ตัวเดียวกัน ปู่ก็วงกลมไว้แล้ว92ควรสิมา ผีข้าเจ้านะ ปู่เฮ็ดผีครูบาอาจารย์นี่ มันต้องมาคาดหนึ่ง
พีกหมายถึงหลีกนะครับพีกเนี่ย
หมายถึงลบ
หมายถึงหลบหลีกพีก
อ่า
มันน่าจะถือได้ลูกหลานมันน่าจะได้สร้างอยู่เด้แม่นบ่ล่ะอันนี้บ่แม่นเขียนไหม
ครับ
อันนี้มาจังซี่บัดนี้
ตัวนี้ก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วเนาะปู่เนาะ
แม่น
ให้ว่าเดี๋ยว เวลาอีกจัก5-6มื้อเราก็สิมาฟังกระเทียปูฝันดีกระเทียมีการเปลี่ยนแปลงจังไหน
ก็ ค่อยโทรหาปู่เอาหมายเลขโทรมาบางที่ ปู่อาจจะไปเข้ากรรมจักหน่อยโทรหาเอา
ครับ
บางที่จะ ปู่อาจจะอยู่แถวนี้นะอาจจะอยู่ไสก็สร้างแต่ว่าให้โทรหาเอา
ครับ
บางที่ปู่จะเฮ็ดกุดน้อยอยู่ในป่าทั้งใดพ่อได้บังฝนก็สิทรมานเจ้าของซะก่อน
แม่นอีหลีอยู่
เข้ากรรม
บางเที่ยมาหาปูน่ะ
ฮะ
ห้องหาปูอยู่มือนั่นมาน่ะบ่เห็นปู
ปู่กันอยู่ในหันล่ะอยู่ในหันล่ะ
แม่นอยู่บ่
แม่น
ย่างเข้าไปเบิ่งคือบ่เห็นเอา
บ่เห็นจังใดนอนกลนทวนๆอยู่ในหันล่ะ
ว่า
บาดเสียงบาดมันออกมาแต่เห็นแต่รถบื้อออกไปโอ้ยบาดนี้เห็นแต่ห้อย
โอ้ยหาบ่เห็นว่าห้วย เกือบก็คืออยู่นี่อีหยังก็คืออยู่นี่คือบ่เห็นปูว่าซั่น
เห็นแต่ห้อยออกฝุ่นเห็น
อืม
บ่ไม่เห็นเห็นดากอยู่เลยแม่ไปแล้วบาดนี้ว่าซั่น
เจนขนลุกเนาะมื้อนั้นผมนึกว่าปูหายตัวได้
โอ
ตอ้นแรกนะ
ย เอาประวัติศาสตร์พระยุดอนป้ากล้วยนี่ ที่เอาผ้าขึ้นเอาขึ้นจากดินเนี่ยนี่เอาขึ้นจากนี่ เขาก็ว่าปูหายตัวได้นั่งอยู่เพียงเขาหายตัวได้พุ่นก็จะได้ว่าให้โยมว่ามุเจ้าเป็นบ้าตีว่าซั่น โอ้ยปูย่างไปพุ่นน่ะพวกผมย่างไปพุ่นบ่เห็นแบบปูมาเดี๋ยวมาปูมานั่งอยู่พี่ว่าซั่นบ่ใส่บ่คุ้มผ้าว่าซั่นว่า
อืม
บ้านโยมบ้านข้านี่ แต่กี้ว่าเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ปูอยู่เนี่ยพาปูไปบาทอำเภอเพ็ญเดี๋ยวนี้ยังบ่ตาย ปูพอได้ขึ้น3ล้อทั้งนั้นไปฮอดอำเภอเพ็ญ
อืม
ไปฮอดเพิ่นชี้เห็นปู่ชี้ไปอ่อนต้อนอ่อนต้อนอ่อนต้อนอยู่
ครับ
เอาเรื่องจริงผ้าจอเด้เนี่ย
ครับครับ
ป่านนี้ตะกุดหลังเก่าอยู่พุ่นกุดหลังไม่แบบนั้นน่ะเนี่ยแต่มันมุ่งหญ้าเนี่ย ฝนตกลิ้นจังน้อยชี้รถไปพุ่นน่ะเธอเลยปู่มันได้ขึ้น ขึ้นนะพุ่นน่ะพ่นได้ฮอดพุ่นน่ะบ้านปู่ไปเจ้าสิไปไสเพิ่นปู่นำไปฮอดโน่นเทอเลอร์ โน่นทอล้อพุ่นน่ะ โน่นทอล้อพุ่นน่ะมองพุ่นน่ะประมาณย่างไปประมาณ 4-5 กิโลปู่ย่างจากวัด เห็นตาทีรี่ที่ขี่สามล้อกลับมา
อืม
เพิ่นว่าเอ้ากลับจังได้ปู่ว่าได้ขึ้นขี่น่ะปู่ว่าเนี่ยโอ้ยผมเห็นปู่ขึ้นขี่แล้ว
อืม
ปู่ว่าหลังว่าใครเห็นปู่นั่งเทะเลอเทะเลออยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าบาทกับสามล้อเนี่ยตั้งอยู่ดากรถเนี่ยครับโทรศัพท์ อยู่บาทบ่คว่ำบ่ล่ม จนเพิ่นกลับมายังตั้งคือเก่าอยู่โทรศัพท์ กับบาทแทนที่บาทมันจะเต้นมาบ่ยังคือเก่า อันนี้เว้าสู่ฟัง
ครับ
เว้าสู่ฟัง ไปสอบถามเราก็ได้พ่อใหญ่ปัน